แต่ระวังแปลงร่างผิดด้วย ใครอยู่ clan werewolf ก็แปลงเป็น werewolf ใครอยู่ clan แวมไพร์ก็แปลงเป็นแวมไพร์ จุดประสงค์หลักเลยคือการฆ่าบอสหรือว่าแดคูล่านั่นเอง นี่เลย นี่คือแวมไพร์ e-sport นะคะ ลงที่ castle แล้วคือคว่ำ2 ทีมด้วยไงไม่ใช่อะไร
แนวไอซะแล้ว
โอ้แย่แล้ว
นี่วิกฤตเจนง เราเรียกไปพายบอกขอบ้างครับผมเฮ้ย ผมก็เป็นเหมือนครับเป็นไงแล้วยิงอย่างไวครับวันนี้
เออ มาเอาอะ ลุยลุยลุยแวมไพร์สู้เขา โอเค
ผมก็ไม่ชัวร์เรื่องคิวฟีดไปเหมือนกันนะ บางทีแบบไม่ได้นับเอาเป็นว่าครับคุณผู้ชมรอรู้ด้วยพร้อมกันดีกว่า
ใช่
เนี่ย
<laughs>
จบแบบง่ายๆเลย